สวัสดีครับ นี่ธงพาเที่ยวนะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่คำชะโนดนะครับนะ คำชะโนดที่อุดรนะครับนะ ที่อุดรนะ นี่ครับ ให้ดูภาพดูบรรยากาศนะ ที่อุดร ที่คำชะโนดนะครับ ว่ามืดฝนนะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศ นี่ครับ อันนี้ป่าคำชะโนดนะครับเนาะ นี่นะครับ ป่าคำชะโนดนะ นี่ด้านหลังเขานะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้เป็นสะพานนะครับนะ สะพานเดินทางนะ อันนี้เราก็ไปดูกัน นี่ครับ เขาทำทางเดินให้ดู เราจะไปดูที่ป่าคำชะโนด ด้านหลังนะ ให้เราเดินชมเดินเที่ยวสะพานนะครับ นะ อันนี้ที่เราจะเข้าไปวันนี้นะครับ ป่าคำชะโนดนะ มันก็เดินกลับ แล้วน่าจะไปขึ้นไปทางนู้นนะ นั่นอีกข้างหลังเราน่าจะขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมาก เช้า ครับ เห็นไหม นี่เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ เป็นป่า มีน้ำด้วย อ้าว ลูกอะไรเนาะ ผลไม้ มีตัวอะไรด้วยไม่รู้ มีปลาด้วย มีป่าคำชะโนด สวยอยู่ แป๊บนึงนะ นี่ครับ นี่ก็สายแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันก่อน และก่อนที่เราจะเข้าไปที่คำชะโนดนะครับเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่คำชะโนด ต้นอะไร มันก็เป็นต้นขี้เหล็กใช่ไหม ขี้เหล็กนี้ นี่นะครับ นี่จะเป็นรังมดนะ เป็น รังมด โอเคครับอันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศ นิดๆหน่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน นู่นเนี่ยเขาก็ ลานวิถีชาวบ้านเนาะ มีของกิน เราพักอยู่ตรงนี้นะครับนี่เราพักอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เราพักอยู่ตรงนี้ นี่วิถีชาวบ้านเนาะ มันก็เดินลงมาเล่นมาดูนะ ครับ โอเค ช่อง ธงพาเที่ยวนะครับวันนี้เรามาที่คำชะโนดนะครับนะเดี๋ยวเราก็ ไปหาอะไรทานก่อนที่เราจะเข้าไปที่ คำชะโนดนะครับเราที่จะเข้าไปสักการะไปไหว้หลวงปู่พญานาคนะครับเนี่ย นี่ครับที่เราจะเข้าไปเนาะ นี่ครับ โอเคครับฝากช่องธงพาเที่ยวด้วยนะครับเราจะไปที่ไหนยังไงนะจะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันวันนี้นะครับขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะขอบคุณมากมายครับผมสวัสดีครับ